ผมชอบคิดกับตัวเองนะครับว่าปี 2016 เป็นปีที่พีคที่สุดในชีวิตผมครับ เรามี LG Just Dance Nyan Cat Justin Bieber ระเบิดโลก และ Undertale ช่วงเวลาก่อนอัดคลิปนี้ครับ ผมพูดตามตรง ผมจำอะไรเกี่ยวกับมันแทบไม่ได้เลย ยกเว้นเพลงแอนิเมชันที่มันแย่ง Steven Universe มาครับ แล้วก็ cover ไทยของมัน
โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมายฉัน
<laughs> แต่นั่นแหละครับ นอกจากความทรงจำดีๆ
รู้ว่าเธอพยายาม
ส่วนอื่นของเกมก็ลืมไปหมดแล้ว จนกระทั่งวันที่ผมได้นัดเจอกับเพื่อนครับ แล้วบทสนทนาของพวกเรานะครับ ก็เริ่มจากเรื่องของชีวิต blah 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 แล้วก็ต่างไปที่เรื่องเกม blah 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 และเดาซิมาจบที่อะไร Undertale ครับ Undertale ในแก๊งผมนะครับ มีแค่ผมคนเดียวนะครับที่โตมากับ Undertale เพื่อนๆอีก 5 คนครับ มันไม่ get ครับว่า Undertale มันดียังไง แล้วทำไมคนถึงชอบมันนักมันหนา นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมทำคลิปนี้มาให้เพื่อนดู ที่ผมนั่งเล่น Undertale ใหม่ตั้งแต่ต้น โคตรเหนื่อยอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมผมและคนบนโลกอินเทอร์เน็ตถึงชอบมันนักหนา เกมมันดีจริงหรือ overhype ตามเวลา แล้วในเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ทำไมคนถึง hype แซนแต่ไม่ใช่ผม และต่อจากนี้ครับคือความรู้สึกของผมต่อเกมนี้ และทำไม 9 ปีที่ผ่านมาหลังจากได้กลับมาเล่นเกมนี้ ผมยังคงให้เกมนี้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจผมครับ บนโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตอยู่ใหญ่ๆ อยู่ 2 เผ่าพันธุ์นั่นก็คือมนุษย์และ monster จนกระทั่งวันหนึ่งสองเผ่าพันธุ์นี้ได้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งและทำให้เกิดสงครามขึ้น หลังจากเกิดสงครามนั้นปรากฏว่ามนุษย์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชนะ และได้ขับไล่เหล่า monster นั้นลงไปยังใต้ดิน Underground มันก็หลักๆก็มีแค่นั้นแหละ อ๋อ แล้วก็มนุษย์ใช้คาถาเสก barrier ขัง monster ไว้ด้วย โดยการที่ monster นั้นจะสามารถผ่านจากโลกของ monster มายังโลกมนุษย์ผ่าน barrier ได้นั้น ต้องใช้วิญญาณมนุษย์และวิญญาณ monster อย่างละหนึ่งอัตราถึงจะได้วีซ่าผ่านเข้าโลกมนุษย์มาได้ แต่ถ้าจะซื้อเครื่องบินชน barrier ให้พังเพื่อปลดปล่อยเหล่า monster ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องใช้วิญญาณมนุษย์ทั้งหมด 7 อัตรา อ๋อ แล้วก็ผมเล่นเป็น True Pacific นะครับ Chapter ที่ 1 Rune เกมนี้ไม่ได้มีเป็น chapter นะ ผมแค่อยากแยกออกมาให้เข้าใจง่าย นี่คือตัวเอกของเราครับ เรียกตามชื่อบัตรประชาชนเราจะเรียกเขาว่าฟริส จาก cutscene ตอนต้นเราจะได้รู้ว่าฟริสนั้นตกลงมาจากหน้าผาโดยบังเอิญ แต่ไม่ตายครับ แถมตกลงมาตรงดอกไม้ซะด้วย พูดถึงดอกไม้นี่คือฟลาวี่ฟลาวี่ครับ เป็นดอกไม้ครับ ดอกทองครับ นิสัยเหี้ยโดยฟลาวี่จะเป็น monster ตัวแรกที่เราได้พบนะครับบนโลกใบนี้ เห็นหัวใจนั่นไหม This is your soul very crumnation นี่ไง ส่งความรักมาแล้ว ความรักสีขาว friendliness pellet <laughs> พร้อมไหม Move around จับมันซะ เอ้ย buddy นายผ้าไปหมดเลยอ่ะเออไม่เป็นไร <laughs> ตลกเหรอ เฮ้ย มึงใจเย็น เฮ้ย อ้าวเฮ้ย และนี่คือทอเรียลครับ เป็นผู้กอบกู้ช่วยเหลือเราเมื่อกี้นะครับ เป็นคุณแม่ monster คนหนึ่งครับ และที่สำคัญครับ ใจดีมาก ทอเรียลจะเป็น monster ที่โผล่มาช่วยเราในสถานการณ์นี้นะครับ แล้วพาเราไปสำรวจในสถานที่ที่เรียกว่า Ruin Ruin อ้างอิงข้อมูลจาก Undertale Wiki เป็นสถานที่บริเวณใกล้หุบเขาแถวโลกมนุษย์ ในสมัยที่ monster ยังไม่ได้ถูกขับไล่ โดยตัวเกมจะพาเราดู tutorial ผ่านทอเรียลที่เธอจะคอยสอนเราทุกอย่างทำอย่างใกล้ชิด เหมือนคุณแม่ที่กำลังดูแลเด็กทารกอยู่นั่นเอง <laughs> แล้วถ้ากดอันเนี้ย ไม่ นายอยากจะกดอีกอันนึง เนี่ยอุตส่าห์เขียนมาให้แล้วนะไอ้ควาย <laughs> โอเค สัญญาว่าจะเลิกเล่นมุกนี้แล้ว ตรงนี้ทอเรียลจะสอนเราสู้มอนครับ ตรงนี้แหละที่ผมชอบเกี่ยวกับเกมนี้มากกว่าเกมอื่น เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามอนครับ เราสามารถพยายามพูดคุยเพื่อหาทางออกกันได้ พูดเอาใจชนะมอน แล้วพวกมันก็จะไปเอง หรือคุณจะฆ่าแม่งก็ได้ มันก็เป็นเสียงของคุณนะเนาะ มันไม่เข้าใจว่าพูดถึงอะไร แต่ก็เขินอยู่ดี โอเค <laughs> การที่เกมนี้มี Open Choice ให้ผมเนี่ย เปิดตาผมในตอนเด็กตอนนั้นมาก เพราะว่าเกม RPG คล้ายๆแนวนี้ที่ผมมีตอนเด็กคือโปเกมอน ซึ่งถ้าคุณยังไม่รู้ แม่งมีให้เลือกแต่จับหรือฆ่าเถื่อนชิบหาย นอกจากนี้มอนแต่ละตัวยังมี personality เป็นของตัวเอง คุณไม่สามารถตอบส่งๆได้ ถ้ามอนไม่ get ซื้อใจมันไม่ได้ มันก็สู้ต่อ แต่ถ้าเราทำความเข้าใจมันตอบถูกใจ เราก็ไม่ต้องฆ่าใครก็ได้ครับ กลับมาที่เนื้อเรื่องครับ ทอเรียลนั้นจะมองเราเหมือนเป็นลูก และเธอก็อยากดูแลเรามาก ตรงนี้ทอเรียลจะแสดงถึงความเป็นแม่ออกมาอย่างชัดเจนมากครับ ทำขนมเวอร์ชั่นพิเศษมาให้ มีห้องนอนให้ด้วย นี่แหละ แม่ที่ดี 2025 แต่ถึงจะพูดมาขนาดนั้นครับ มันก็มีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับทอเรียลอยู่นะครับ ถึงนางจะดูแลเราขนาดนี้ แต่พอเราถามเรื่องการออกไปจาก Ruin นั้น นางก็จะเปลี่ยนเรื่อง แถมยังไม่ให้เดินไปชั้นล่างอีก เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ยมึงค้ามนุษย์ปะ แต่ถ้าเรายังตามตื้อไม่เลิกเรื่องการออกจาก Ruin ณ จุดหนึ่งครับ ทอเรียลก็จะเดินออกไปปิดทางออกของ Ruin เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ซึ่งถ้าหากเราเดินตามทอเรียลไปนั้น ก็จะมีการเตือนและก็การขู่ ตรงนี้จะทำให้ผู้เล่นสงสัยว่าทำไมทอเรียลถึงอยากให้เราอยู่กับเธอนักหนา แต่ระหว่างที่เรากำลังเดินตามเธอไปปิดทางออก Ruin นั้น ทอเรียลก็จะได้เอ่ยปากความจริงออกมา ทอเรียลได้เล่าว่ามีมนุษย์ที่เคยผ่านมาทั้งหมด เด็กๆที่เธอเก็บมาเลี้ยงนั้นได้ตายหมดก่อนที่จะกลับบ้านซะอีก เป็นเพราะฝีมือของแอสกอร์ อ้าวพี่แล้วใครคือแอสกอร์ฟังกูให้จบก่อนเถอะ แต่ถ้าเรายังตามตื้อเดินตามไปถึงหน้าประตูทางออก ทอเรียลก็จะหมดความอดทนและดึงเราเข้า fight ทันที โดยให้เลือกว่าจะสู้เพื่อข้ามไป หรือจะกลับหลังไปที่เดิม fight นี้จะเป็น fight บอสแรกของเกมครับผม อย่างน้อยมันก็พยายามทำให้เหมือนเป็นอย่างนั้น เพราะถ้าคุณไม่พยายามจริงๆเนี่ย คุณไม่สามารถตายได้ด้วยซ้ำ ตอนคุณ HP low การโจมตีทุกอย่างของทอเรียลนั้นจะวิ่งหนีคุณครับ เหมือนกับมีมคนไม่อาบน้ำ แปลว่าจริงๆแล้วทอเรียลไม่ได้อยากสู้กับเราด้วยซ้ำครับ แล้วอีกอย่างที่ผมเนี่ยสังเกต แล้วไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตหรือเปล่า ก็คือเพลงครับ ส่วนตัวไม่ได้เรียนด้านดนตรีมานะ แต่ว่าธีมบอสเพลงเนี้ยเป็นธีมบอสที่โคตรอบอุ่นเลยเว้ย ถึงเพลงจะมีความตึงและความจริงจังให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่กับบอสนะ แต่ว่ามันกลับไม่ทำให้เรารู้สึกอันตรายเลยครับผม อ่ะแล้วอยากรู้ไหมเพลงบอสที่อันตรายเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟัง ในการเอาชนะทอเรียลแบบไม่ฆ่าใครเนี่ยครับเราจำเป็นต้องกดปุ่ม Mercy แทนกดปุ่ม Act ซึ่งจะต่างจากการที่สู้มอนตัวอื่นที่เราต้องกดปุ่ม Act แล้วค่อยกด Spare นะครับในการ Act เราทำได้เพียงแค่การคุยนะครับแต่ในการกด Mercy เหมือนเป็นการแสดงจุดยืนของเราให้ทอเรียลเห็นนะครับเพราะการกระทำสำคัญกว่าคำพูดยังไงล่ะใช่เหรอวะการที่เรากด spam Mercy เป็นรอบที่ร้านเนี่ยครับมันจะทำให้ทอเรียลเห็นจุดยืนของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของความคิดได้ใน dialogue จากเราทำให้เรื่องนี้มันยุ่งยากเป็นทำไมเรื่องแบบนี้ถึงต้องเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายทอเรียลก็จะเริ่มมองในมุมมองของตัวเอกมากขึ้นครับว่าโลกด้านนอกนั้นมีอะไรอีกมากมายเราไม่สามารถเติบโตได้ด้วยการเพียงแค่อยู่ในบ้านถึงแม้มันจะอบอุ่นแค่ไหนก็ตามเหตุผลที่นางอยากให้เราอยู่กับนางนักหนาในรูนนะครับด้วยเพราะความกลัวความเหงาจากการสูญเสียเด็กที่รักจากการอยู่คนเดียวแต่ถึงจะมีความรู้สึกเหล่านี้สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ทอเรียลรู้ตัวว่าควรทำก็คือการปล่อยให้เราไปเจอโลกด้านนอกต่อไป ถึงจะเหมือนเป็นการเคลียร์ใจกันทอเรียลก็ได้บอกกับเราว่าอย่าได้หันกลับมาอีกก่อนจะกอดจากลาเราไปเหมือนเป็นการส่งความปรารถนาสุดท้ายของเธอตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่สามารถปกป้องเด็กๆคนไหนได้เลยแล้วมาถึงเราเธอก็คงจะคิดว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจาก6รอบที่ผ่านมา ก่อนเราจะออกไปด้านนอกเราก็จะได้เจอกับฟาวี่อีกครั้งโดยฟาวี่จะมาย้ำเตือนเราว่าคอนเซปต์ของโลก Underground คือถ้าเราไม่ฆ่า เราก็ถูกฆ่า Chapter ที่ 2 Snowdin ณ จุดนี้เราได้ออกจากรูนมาสู่โลกภายนอกเรียบร้อยแล้วบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้จะเรียกว่า Snowdin มีป่าที่ประกบไปด้วยหิมะและความหนาวเหน็บระหว่างที่เรากำลังออกเดินทางอยู่นั้นเราจะรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังตามเรามาอยู่ซึ่งมันก็ได้ตามมาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นและนี่คือแซนครับเป็น skeleton เป็นตัวฮาด้วยแล้วก็ขวัญใจเด็กเบียวพูดถึงแซนแล้วไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยนี่คือปาปารัสน้องชายของแซนครับตัวฮาเหมือนกันครับและมีเป้าหมายในการจับมนุษย์เราจะได้รู้ว่าปาปารัสนั้นต้องการจับมนุษย์เพื่อที่จะได้เข้าร่วมกับ Royal Guard มันเป็นหนึ่งในความฝันของเขาและมันจะทำให้เขา popular ซึ่งแน่นอนครับปาปารัสต้องการจับเรานั่นเองแซนก็ได้บอกว่าให้เล่นตามน้ำไปก่อนเพราะว่าน้องชายคนนี้ทำพิษทำภัยอะไรไม่ได้อยู่แล้วโดยวิธีการจับมนุษย์ของปาปารัสก็คือการทำ puzzle มาให้เราแก้ ฮะซึ่งตรงนี้เกมก็จะโยน puzzle มาใส่เรารัวๆเลยครับหลังจากผ่านมาทั้งหมดแล้วเราก็จะได้เข้าสู่ตัวหมู่บ้านของสโนดินตรงนี้เราจะได้เผชิญหน้ากับปาปารัสแบบจริงจังต่อสู้ Introducing Boss Papyrus โดย Boss Papyrus นะครับมี mechanic การต่อสู้คือการโจมตีสีฟ้าโดยการโจมตีสีฟ้านั้นผู้เล่นจะต้องไม่ขยับเพื่อไม่ให้โดน damage อ๋อแล้วก็ปาปารัสจะเปลี่ยน soul เราให้กลายเป็นสีฟ้าเหมือนกันผมจะเรียกนี่ว่า soul ติดดินแล้วกันมันจะทำให้เราไม่สามารถลอยไปลอยมาได้เหมือนตอนแรกบอสตัวนี้วิธีการสู้ครับเหมือน Flappy Bird ครับก็กระโดดหลบไปกระโดดหลบมาเฉยๆบอสตัวนี้ง่ายมากครับไม่ยากเลย ระหว่างการต่อสู้ปาปารัสก็จะเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆไหมหรือจริงๆแล้วเขาแค่อยากได้เพื่อน หลังสู้ไปสักพักปาปารัสก็จะยอม spare แล้วครับด้วยเหตุผลว่ามึงสู้กูไม่ได้หรอกอ๋อแล้วก็ fun fact นะครับถ้าเราแพ้พี่แก3รอบพี่แกก็จะไม่ต้องให้เราสู้กับพี่แกอีกต่อไปแล้ว ตรงนี้เราสามารถเสนอตัวไปเป็นเพื่อนพี่แกได้นะครับ แล้วก็มีเดท blah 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 ตรงนี้ขอข้ามด้วยกันกาวเกิน แต่ก่อนที่เราจะเดินทางต่อนะครับปาปารัสได้พูดถึงแอสกอร์และหัวหน้าของ Royal Guard อันไดว่าพวกเขาต้องการวิญญาณของเรามาก อ๋อใช่ครับ ตรงนี้ปาปารัสจะได้อธิบายว่าแอสกอร์คือราชาของเหล่า monster แอสกอร์ที่โทเรียลกล่าวถึงตอนต้นนั่นแหละครับ ก็คือราชาของเหล่า monster บนโลกนี้ Chapter 3 Waterfall ก่อนอื่นเลยทุกคนฟังเพลงนี้ Soundtrack คือแบบโคตรอลังอ่ะกูนึกว่ากูเล่น Elden Ring เว้ย ตรงนี้คือ Waterfall ครับ feel จะคล้ายๆถ้ำผสมน้ำตก ตรงนี้เราจะได้เจอ monster เด็กครับ โดยไอเด็กเนี่ยมันจะแอบหนีออกมาจากบ้านเพราะมันอยากมาดูอันไดครับ อ๋อ พูดถึงอันไดก็จะเป็นตัวละครหลักใน chapter นี้นะครับ อันไดหัวหน้า Royal Guard เป้าหมายหลักคือฆ่าเรา เป็นปลา มั้ง ตรงนี้จะให้ feel เราเหมือนเราเป็นผู้ลักลอบเข้าประเทศครับ เราต้องเดินสำรวจพร้อมหลบอันไดไปด้วยในเวลาเดียวกัน แต่ก็รอดมาได้ครับหลายรอบ ขอบคุณไอเด็กนี่เลย ระหว่างการเดินทางเราจะได้เจอ mini boss ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น dummy ครับ เป็นบอสผีใน dummy ด้วยความที่เป็นผีเราเลยตีกลับไม่ได้ครับ และด้วยความที่ปัญญาอ่อนก็คุยดีๆด้วยไม่ได้เหมือนกัน วิธีการสู้หลักๆครับก็คือการวนการโจมตีบอสกลับไปหาบอสนั่นเองครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็มีผีมาช่วยเราเอง พอเราใกล้ถึงทางออก waterfall นะครับ เราก็จะได้เจอกับไอเด็กนี่นะครับ มันบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วนะ อันไดบอกว่านายมันอันตราย นายเป็นมนุษย์ แล้วมันก็จะวิ่งครับ เอ้า ตกเหว เอ้า แล้วอันไดก็มาพอดีด้วย ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะช่วยเด็กคนนี้หรือไม่ช่วย ถ้าเราช่วยเด็กคนนี้ครับ เด็กคนนี้ก็จะมาบังให้เราครับ แล้วบอกอย่าทำร้ายเพื่อนแล้วนะ stereotype อนิเมะนะครับ หรือถ้าเราไม่ช่วยก็ พอเราคิดว่าเราหนีมาได้แล้วครับ อันไดแม่งก็จะมาดักเราอยู่ทางออกเลยครับตอนนี้ ตรงนี้นางก็จะพูดถึงแอสกอร์นะครับว่าถ้ามีวิญญาณ7ดวงแอสกอร์ก็จะเป็นพระเจ้าและปลดปล่อยพวกเรา แถมด่าเราด้วยนะครับว่าขี้ขลาดหลบหลังเด็กนะครับ เอ้า มึงด่ากู มา มา มึงมาสู้กับกูเลยมา Introducing Boss Undyne Boss ตัวนี้ครับจะเปลี่ยน soul เราให้เป็นสีเขียวครับ ซึ่งจะทำให้เราหนีไปไหนไม่ได้ครับ โดยการโจมตีของบอสนะครับจะมาจาก 4 มุม 4 ด้านนะครับ ให้เรากดไปด้านที่การโจมตีมาครับเพื่อเป็นการบล็อกครับ feel เหมือน Parry Simulator อะไรพวกเนี้ยแรกๆก็ชิลนะครับ หลังๆก็เหี้ยมาแบบสุดๆอะโดยเฉพาะการโจมตีแบบ reverse อะมาด้านซ้ายจบด้านขวา มาด้านบนจบด้านล่าง มาค่อยๆ พอได้มารัวๆตายห่า ตัวนี้ผมตายไป4รอบกว่า โดยวิธีการชนะนางเนี่ยครับ เราต้องรอให้นางเปลี่ยน soul แล้วกลับไปเป็นสีแดงครับ ทีนี้เราก็จะไม่โดนขังแล้ว ทีนี้เราก็จะกดปุ่ม Mercy ครับ แต่แทนที่เราจะกดปุ่ม spare นะครับ เรากดปุ่ม flee ครับ วิ่งสับตีน4คูณ100หนีครับ หนี แล้วก็หนี แล้วก็หนีมาเรื่อยๆ อ้าวปาปารัสโทรมา บอกว่าเราควรไป make friend กับอันไดเฮ้ย มันใช่เวลาไหมเนี่ยกูหนีแม่งอยู่เนี่ย วิ่งไปจนกว่าจะถึง Hotland ครับ พออันไดวิ่งตามเรามาถึง Hotland ครับ นางก็จะร้อนครับ โดนแดดเมืองไทยเข้าไปหนึ่งอัตรา ล้มลงไปจูบพื้นเลยครับ ซึ่งถ้าเราอยากช่วยนางตรงนี้ครับ เรามี choice ในการไปกดน้ำตู้ข้างๆมาสาดใส่นะครับ โดยตรงนี้นะครับถ้าเราช่วยนางไว้นะครับเราจะมีสิทธิ์ในการไป make friend กับนางนะครับผ่านปาปรัสนั่นเอง โดยเราจะไปบ้านนางกับปาปรัสนะครับปาปรัสจะอ้างว่าเรามาฝึกนะครับแต่ในความจริงแล้วมาปล่อยพวกเราสองคนนะให้พวกเรา make friend กันเฉยๆซึ่งระหว่างการ make friend นะฮะเราก็จะได้ฟังอันไดเล่าสิ่งในใจนะครับอันไดก็จะเล่าว่าเออในความจริงอะถ้าอยากมาเป็น Royal Guard อะมันไม่ต้องไปเอา soul ของ human อะไรมาแลกเพื่อเข้าหรอกเว้ยแต่นางอะไม่อยากให้ปาปรัสเข้า Royal Guard เพราะว่าปาปรัสเนี่ย innocent เกินไปแบบเป็นคนดีเกินไปอะไรเงี้ยแบบเนี่ยกูส่งมึงให้มึงไปจับมนุษย์เนี่ย <laughs> แล้วมึงก็ไป make friend เนี่ยนอกจากนี้นะครับอันไดยังได้กล่าวถึงแอสกอร์ด้วยว่าแอสกอร์เนี่ยในความจริงแล้วเป็นคนที่ใจดีและมีเมตตามากนะครับณจุดนี้จะเริ่มมีความแปลกๆในเรื่องของมุมมองทอเรียเป็นคนบอกว่าแอสกอร์เป็นคนฆ่าเด็กทั้ง 6 ในขณะที่อันไดบอกว่าแอสกอร์เป็นคนที่ใจดีและมีความเมตตามาก สรุปแล้วทำไมแอสกอร์ถึงฆ่าเด็กเหล่านั้น เราก็คงยังไม่รู้เหตุผลตอนนี้หรอกเพราะรอคลิปหน้านะจ๊ะ